ข้อควรระวังในการขับรถคลัตช์ก็คือ เอาละผมยินดีต้อนรับสู่ M.T Racing นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็อยู่นอกสถานที่นะครับผม วันนี้เราจะพาทุกคนมาหัดขับรถนะผมว่าพูดถึงว่ารถคลัตช์ขับยังไง ข้อควรระวังของรถคลัตช์มีอะไรบ้างนะครับผม ก็ อันดับแรกก็คือขับรถคลัตช์เนี่ย เรื่องเกียร์ เรื่องเกียร์ของเรา เราจะมีแค่ทางเดียว เพราะว่ามันจะมีขึ้น ตบลง ตบขึ้น แค่นั้น ข้อควรระวังในการขับรถคลัตช์ก็คือ อย่ากำคลัตช์เข้าโค้งนะครับผม เพราะว่า มันอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ขับและคนอื่นได้นะครับผม ว่า มันไม่มีรอบให้เลี้ยงอะครับผม ใช่ นี่คือ ข้อควรระวังของรถคลัตช์ทุกคันเลยนะผม รถกระบะ รถบิ๊กไบค์ รถมอไซค์อะไรแบบนี้ที่มีคลัตช์นะครับผม อย่ากำคลัตช์เข้าโค้งเด็ดขาด รถบางคันจะต้องกำคลัตช์สตาร์ท หรือว่าไม่กำก็ได้ เหมือนรถผม อ่า ไม่กำก็ได้เออ อ่า นี่คือไม่กำก็ได้นะครับผม ทีนี้ ควรสตาร์ทติดแล้ว กำคลัตช์นะ ผมจะสวมบทบาทว่าผมเป็นมือใหม่ กำมาสี่นิ้ว จึ๊บ ตบลง เกียร์หนึ่งให้ตบลงนะครับผม ตบลง ปึ๊บ อ่า หน้าจอเรือไม้เป็นเกียร์หนึ่ง ให้ทุกคนค่อยๆปล่อยคลัตช์นะ อย่าเพิ่งเติมคันเร่ง ให้หัดเลี้ยง ให้แบบ หัดเลี้ยงคลัตช์ไว้ก่อน อ่าดูนะ ค่อยๆปล่อยนะ ผมไม่บิดคันเร่งนะ อ่า โอเค รถไหลแล้ว ปึ๊บ อ่า พอได้ที่ ปล่อยเลย รถก็จะวิ่งเอง มันจะล็อกความเร็วไว้นะครับผมว่า แค่ห้า หรือว่าบางคันก็แค่ มันจะล็อกไว้ หนึ่ง หนึ่งพันรอบนะ นี่ ผมไม่ได้บิด ไม่ทำเลยเลย อยู่เฉยๆของมัน ถ้าทุกคนจะขึ้นเกียร์สองก็ กำคลัตช์แล้วก็ เตะขึ้นนะ กำคลัตช์เตะขึ้น ปึ๊บ อ่า เป็นเกียร์สอง เตะขึ้นให้สุดนะ เพราะว่าระหว่างเกียร์หนึ่งอ่ะ กับเกียร์สองจะมีช่องว่าง ก็คือเป็นเกียร์ว่าง อ่า สมมติ อยู่เกียร์หนึ่ง แตะขึ้นนิดนึง จึ๊บ เป็นเกียร์ N เป็นเกียร์ว่างแล้ว ถ้าแตะขึ้นอีก จึ๊บ อ่า เป็นเกียร์สอง เกียร์สองก็ออกตัวได้นะ เนี่ย เพียงแค่เราเลี้ยงคลัตช์ไว้ อ่า แต่เกียร์สองจะเลี้ยงยากนิดนึง เพราะว่ารอบต้องใช้รอบสูง ไม่ได้บิดนะ แต่ประคองรถไว้ โอเค ชึบ อ่า เนี่ย รอบมันก็จะ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าเกียร์สูง แต่ใช้รอบเท่าเดิมก็คือ หนึ่งพัน รอบ เทคนิคที่สองก็คือการกลับรถ ให้ทุกคน มั่นใจนะ ขับรถแบบนี้เราต้องมั่นใจ ดับก็ช่างมัน ถ้าออกตัวดับออกตัวผิด มันก็ อ่า อันนี้คือ การออกตัวดับ มันก็คือการแบบ อยู่เกียร์หนึ่งแล้วเราปล่อยคลัตช์เลยอ่ะ นี่คือข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าตกใจ จับแฮนด์ให้แน่น แล้วก็ ตอนออกตัว อ่า อย่าเบิ้ลเยอะเกินไป ให้เสมอแบบ ค่อยๆปล่อยปุ๊บ อ่ารถไหลเติมคันเร่งนิดนึง อ่ารถก็จะวิ่ง โอเค ถ้าอีกแบบหนึ่งคนเริ่มหัดแรกๆก็จะเป็นแบบ มันจะตื่นเต้นนะเนาะใช่ผมก็เป็น มันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย มันจะเลียคลัตช์อย่าเลียคลัตช์นะเพราะว่าจะทำให้เครื่องมีปัญหา แล้วก็ เรื่องเลี้ยวกลับ เดี๋ยว เลี้ยวกลับของเรา โอเค อ่าสมมุติอยู่เกียร์หนึ่งใช่ไหมแบบข้างหน้ามีก้อนหินไปไม่ได้ หักคอรถให้สุดปุ๊บอย่าเพิ่งเติมคันเร่งนะผมจะปล่อยคันเร่ง ปล่อยคลัตช์ไหลไว้ อ่า ไหลเอาไม่ได้บิดนะ โอเค นี่ แค่นั้น ใช่ ขับรถคลัตช์ไม่มีอะไรยากฮะแค่เราต้อง ใจเย็นๆ <laughs> แล้วก็อย่ากลัวอย่าตกใจตอนรถดับแรกๆก็หัดเลี้ยงคลัตช์ไว้ก่อนนะผมก็ ใส่เกียร์หนึ่ง ไหลไปอย่าเพิ่งใช้คันเร่งก็ไหลอ่ะ ขี่ประคองประคองไปก่อน ให้มันได้ที่แล้วก็กำคลัตช์เตะขึ้นเกียร์สองตึ๊บเตะสุดนะ แล้วก็ปล่อยคันเร่งเติมคันเร่งถ้าอยากขึ้นเกียร์สามเราขี่มาให้ได้รอบเออกำคลัตช์ผ่อนคันเร่งเตะขึ้นเกียร์สามตึ๊บ อ่า อยู่เกียร์สามแล้ว โอเค ถ้าขี่มาอยากถอนเกียร์ อยากถอนเกียร์ ปึ๊บผ่อนคันเร่งเลยกำคลัตช์เหยียบลงปึ๊บอยู่เกียร์สอง อ่า หลักการของรถคลัตช์ก็คือเกียร์หนึ่งจะตบลงเกียร์ว่างเตะขึ้นนิดนึงเกียร์สองถึงเกียร์หกก็ เตะขึ้นหมดเลย ถ้าอยากถอนเกียร์ก็ เหยียบลง แค่นั้น ก็ คลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมว่า ขับรถไม่ได้ยากฮะก็แรกๆก็หัดเลี้ยงคลัตช์ไว้ก่อนจะได้ชินกับรถ ว่าเราจะออกตัวยังไงคลัตช์เรา ลึกหรือตื้น แค่นั้นเรารู้แค่นี้ก็ขี่ได้แล้วผมแล้วก็ อย่าตกใจเวลารถดับ เวลาเกิดอะไรขึ้นอย่าตกใจมั่นใจนะครับผมขับรถแบบนี้เราต้องมั่นใจ ขับรถทุกคันนั่นแหละเราต้องมั่นใจแล้วก็อย่าตกใจมีสติให้มากครับผมขับรถปลอดภัยกันทุกคน เอาละผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะพยายาม หาคอนเทนต์มาทำให้ดูเรื่อยๆนะครับผม จะไม่ทำให้ช่องนั้นขาดรายการนะครับผมไปไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บุยบุย